อย่างถ่ายคลิปแล้ว
เออ กินกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนะดัมซิ่งสายโลดครับ วันนี้เรามารับ น้องใหม่ประจำทีมงานครับ มาดูรถหล่อประจำทีมงานครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โรโบคอปร้อยเก้าห้าครับ เครื่องหก เอช อี หนึ่งขีดหนึ่งครับ วันนี้มาเจิมงานครับ เจิมงานวันแรก เล่นโคลนเลยครับ สุดหล่อประจำทีมงานครับ น้องใหม่ นี่ แจมแจมครับ นี่ยังหลุดอ่ะ ไปไปไป สุดหล่อครับ สุดหล่อ สวยงามครับ มีลำโพงด้วยครับ มันมันครับคำคุ้นคำคุ้นครับ ขนเงินขนทองเข้าบ้าน สวยงามตามท้องเรื่องครับ สุดหล่อประจำทีมงาน โอ้จำจำจำ มาฐานมาฐานสามชานะ นี่นะงวดสิมา
เฮ้ยไปเก้าตัวนี้
เฮ้ยเก้าก็สั่งแล้วเนาะ โอ้กันชนกันชนงามแท้วะ อันแต่ว่าสายอ่ะมันคือว่าคันนอตไหนวะ
เห็นแล้วรถแม่
ฮะ หาหานอนมาขัน
เห็นแล้วเห็นแต่เมื่อแรก
แม่นวะ
แม่ เราใส่ไว้ที่
สวยงามครับ รถคันนี้เคยอยู่บ่อทรายมาก่อนครับ เป็นรถพ่วงครับลากลูก ขนทรายครับ แจ่มแจ่มครับ ดูภายในครับ เออ อู่สอการช่างครับ รถน้องใหม่ วันนี้เที่ยวแรกขนคนไปก่อนครับขี้โคลนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับสวัสดีครับ